Stranger Things ซีซั่นที่ หนึ่ง ฉายในปี สองพันสิบหก จาก Netflix Original กล่าวกันว่านี่คือหนึ่งในซีรีส์แนววิทยาศาสตร์ Monster ลี้ลับ ไขปริศนา ฉลาดในการวางปมและการคลายปม เล่าเรื่องเก่ง นักแสดงเด็กเก่ง ดึงเสน่ห์ของยุค แปดสิบ ออกมาได้อย่างดีงาม สนุกจนไม่สามารถหยุดดูได้ และนี่คือหนึ่งในซีรีส์ที่ดีงามที่สุดที่ฉายทาง Netflix ครับ Stranger Things ซีซั่นที่ หนึ่ง เปิดเรื่องด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กชายวิว หลังจากที่แยกย้ายกับเพื่อนและเดินทางกลับบ้าน ก็ได้พบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอันน่าสะพรึงกลัว จากนั้นวิวก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จอย แม่ของวิวและเพื่อนๆของวิว และฮาร์เปอร์ตำรวจของชุมชน ต่างพยายามช่วยกันหาตัว ซึ่งใครหลายคนก็เชื่อว่าวิวนั้นหายตัวไปอย่างถาวรแล้ว แต่เมื่อสืบไปสืบมาก็รู้ว่าการหายตัวนั้นเกิดขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ โดยที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้ และรวมถึงเกี่ยวข้องกับสถาบันวิจัยลับที่อยู่ในเมืองแห่งนี้ด้วย เหตุการณ์ปริศนานี้เกิดขึ้นพร้อมๆกับการปรากฏตัวของเด็กหญิงแปลกหน้าคนหนึ่งที่อยู่ดีๆเธอก็โผล่ออกมา ซึ่งเธอไม่ใช่เด็กธรรมดา และเธอก็จะกลายเป็นบุคคลสำคัญในเรื่องนี้ ทุกคนเรียกเธอว่าแอล เธอได้ร่วมมือกับเด็กกลุ่มหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยลูคัส ไมค์ และดัสติน ที่ช่วยกันไขปริศนาความลี้ลับการหายตัวไปของวิว และการจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดร้ายจากนอกโลก เด็กกลุ่มนี้จะสามารถจัดการกับเรื่องราวปริศนาเหล่านี้ไปได้อย่างไร ก็ขอให้ไปติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เองเลยนะครับ Stranger Things เป็นภาพยนตร์ชุดอเมริกันแนววิทยาศาสตร์สยองขวัญที่ซึ่งออกอากาศทาง Netflix โดยรับการสร้างเขียนบทและกำกับโดยพี่น้องตระกูลดัฟเฟอร์ และอำนวยการบริหารโดยพี่น้องตระกูลดัฟเฟอร์ ชอนเลวี และแดนโคเฮน จัดได้ว่าเป็นซีรีส์เรือธงและประสบความสำเร็จมากที่สุดเรื่องหนึ่งที่ฉายทาง Netflix เลยนะครับ เป็นซีรีส์ที่มีการวางโครงเรื่องอย่างชาญฉลาด และมีการเล่าเรื่องที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับ สร้างปมสงสัยให้กับคนดูเป็นอย่างมาก ฉลาดในการให้ความสำคัญกับตัวละครทุกตัวเลยนะฮะ เมื่อถึงตอนสำคัญตัวละครเหล่านั้นก็จะกลายเป็นกุญแจสำคัญของเรื่อง จนเรารู้สึกว่าไม่อาจขาดใครไปได้เลยสักคนเลยนะครับ ซีรีส์เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงยุคปี แปดสิบ ก็ซึ่งเป็นช่วงที่เทคโนโลยีนั้นยังไม่ได้เจริญก้าวหน้าอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ ดังนั้นผู้กำกับและคนเขียนบทจึงใช้ความไม่สมบูรณ์แบบนั้น มาเล่าเรื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เช่น การใช้เทคโนโลยีในการถ่ายภาพ เทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์ การคมนาคมต่างๆนั้นก็ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแบบสมเหตุสมผลกับช่วงเวลานั้นอย่างดีเลยครับ เชื่อว่าผู้กำกับกับคนเขียนบทจะต้องมีความผูกพันกับช่วงยุค แปดสิบ อย่างเต็มที่เลยนะครับ เพราะซีรีส์ได้สอดแทรกสัญลักษณ์สำคัญของความเป็นวัฒนธรรมป๊อปในช่วงยุคปี แปดสิบ ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกภาพยนตร์ เพลง การแต่งกาย การละเล่นของเด็กนะครับ ความนิยมของผู้คนสอดแทรกเข้าไปในสิ่งละอันพละน้อยของแต่ละฉากนั้น เขาใส่ได้อย่างแนบเนียนกลมกลืนนะครับ มีการใส่ Easter egg ที่เป็นส่วนสำคัญของยุคสมัย ลงไปเกือบทุกฉากได้อย่างสนุกสนานเลยนะครับ กล่าวได้ว่า Stranger Things Season หนึ่ง นี้ก็เป็นการคารวะภาพยนตร์และวัฒนธรรมป๊อปในช่วงปี แปดสิบ ได้อย่างแท้จริงเลยครับ ส่วนด้านความสนุกสนานนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เพราะมันเกิดจากบทและการเล่าเรื่องที่เก่งกาจอย่างแท้จริงเลยนะครับ ความซับซ้อนในการใส่เงื่อนไขนะฮะ ความชาญฉลาดในการวางปม การแก้ไขปมแบบเนียนกริบนะครับ และยังมีการทิ้งปมปริศนาเอาไว้ให้แก้ไขต่อได้อย่างดีงามเลยนะครับ แถมยังใส่มุกตลกได้อย่างพอดีพองามด้วยนะครับ โดยเฉพาะการใส่ความเป็นเด็ก การเล่น การคิดอะไรแบบเด็กๆอายุไม่เกิน สิบห้า ขวบนั้น มันทำให้เกิดจินตนาการได้อย่างกว้างไกลนะฮะ มันสามารถทำให้เรานั้นย้อนคิดถึงหวนกลับไปในวัยเด็กของเราได้อีกด้วยครับ ซึ่งก็ต้องขอชื่นชมนักแสดงเด็กทุกคนในซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ ที่มีฝีไม้ลายมือในการแสดงที่เฉียบขาดครับ ทำให้เราเชื่อพฤติกรรมนะฮะของทุกตัวละคร เชื่ออารมณ์ของตัวละครนะครับ โดยเฉพาะส่วนตัวนะฮะผมชอบตัวละครที่ชื่อว่าดัสตินมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวฮา มีความฉลาดนะฮะ เป็นตัวฉลาดของเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับ การแสดงของเขานั้นเล่นเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ ซีรีส์ยังมีความลึกในอารมณ์นะฮะ มีการแสดงถึงความรักและมิตรภาพระหว่างเพื่อน ความรักของครอบครัว ความรักของหนุ่มสาวนะฮะ ที่สามารถสอดแทรกเอาไว้ได้อย่างไม่น่าเบื่อนะครับ อีกทั้งยังทิ้งอารมณ์ในแง่ของความเป็นผู้แพ้นะครับ ซึ่งแท้จริงแล้วไอ้ความแพ้นั้นน่ะ ไม่ได้เกิดมาจากความอ่อนแอแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูในซีรีส์เอาเองนะครับ อย่างที่กล่าวไปว่านักแสดงเด็กทุกคนนั้นเล่นได้ดีมากๆนะฮะ แต่อีกคนหนึ่งที่ไม่อาจก้าวข้ามไปได้เลยนะครับ ก็คือเวโรนาไรเดอร์นะครับ เธอรับบทเป็นแม่ผู้ที่ไม่ยอมท้อแท้ต่อการตามหาลูก เธอเล่นได้เข้าถึงอารมณ์ทางสีหน้าแววตาและท่าทางดีครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ไม่ว่าเธอจะมีอายุมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่เธอนั้นก็ยังสวยอยู่เสมอเลยครับ และหากจะมีจุดที่ผมไม่ชอบอยู่บ้างก็คือ ควรหักคะแนนความน่ารำคาญของตัวละครบางตัวไปหน่อยหนึ่งนะครับ แต่พฤติกรรมที่น่ารำคาญนั้น มันก็มีส่วนสำคัญกับเนื้อเรื่อง รวมถึงสำคัญต่อจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องด้วยนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ Stranger Things ซีซั่นที่ หนึ่ง ก็คือซีรีส์สืบสวนสอบสวนวิทยาศาสตร์ดราม่าระทึกขวัญ ผจญภัย มีความรัก มีมิตรภาพ มีการเรียนรู้ มีการเดินทางนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล มันทำให้เราเกิดความประทับใจ มีความครบรส ครบเครื่อง ก็สมควรแล้วนะครับ ที่ถูกยกย่องให้เป็นซีรีส์เรือธงอันดับหนึ่งของ Netflix ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันแล้วนะครับ หากใครจ่ายเงินซื้อ Netflix มาแล้วนะครับ และยังไม่รู้ว่าจะดูซีรีส์เรื่องอะไรเป็นเรื่องแรก ผมขอแนะนำให้ดูเรื่อง Stranger Things เป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบซีรีส์เรื่อง Stranger Things ซีซั่นที่ หนึ่ง เอาไว้ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่องและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการรีวิวซีรีส์หรือหนังครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ